สบายดี เพิ่งอากา
รถจักรฮะเอาขึ้นไปให้แล้ว
สบายดีเพิ่งอากอยเนาะหลังจากที่ ของเฮาอัน
คิวขี่ขึ้นไปเลย
เฮามาจากคนเขาเนาะมื้อนี้ปั่นเขา เฮาก็เลยมาหาหมู่ท่าซีเฮือนเนาะหมู่ที่มาหับเมาเห็ดซีบ้านนะนะทุกคน ไม่ทันเลยเฮ้ยบ่ทันมันสับโอ้ย นะทุกคน มื้อนี้ เฮาสิมาเฮ็ดไก่ ไก่อบพลอยเนาะทุกคน เฮาสิเอาไก่นี่ฮะใส่พลอยนะทุกคนใส่เจียเลื่อมนะว่าซั่นซะ เอาใส่ยังแน่นี่สมุนไพรเจ้าเอือบนี่ฮะ
มี ผักเทียม
มีผักเทียมสีไข่เออเป็นนัวเกลือปลาแดก
น้ำปลา
นี่แหละทุกคน ปลามันนี่ หลังจากที่สร้างหำเมาเนาะสบายดีสร้าง
สบายดีสบายดี
เออนี่เนาะสร้างหำเมาสบายดี
กระด้างได้ยาว
เออขีดตรางแน่ปอจู ปาจันวิชิตสบายดีนะ สบายดีโอ้ยสบายดีแบบพอใจนะ ขึ้นนี่เด้สไปใช้บ่
สี่เทื่อว่า
<laughs> ขึ้นนี่ไปใช้ก่อน ว่าจันเวง มานะมาเอือบให้มันแหลวนี่ค่อยโบจูดจะดอกหลังจากที่เฮามาแต่ ค้นเข่าเนาะมื้อนี้ปั่นเข่าปั่นน้อยหนึงได้เข่าเซาเอ็ดสอบพุ่นว่าป๊าดโต มื้อนี้เฮาก็สิมานี่แหละสิลองเฮ็ดไก่อบพลอยเนาะทุกคน เฮาสิเอาเจียเหลื่อมห่อเด้แม่นบ่จันปิง
แม่นแม่น
เออเมื่อคืนนี้ไปไส <laughs> เออบ่บ่แซวดอกเนาะเพิ่น
อายเนาะ
มันเรื่องธรรมดาเนี่ยนะที่ผู้ชายเพิ่นไป เออไปนั่นแหละ <laughs> เห็นมีพิรุธแม่กล้องได้นี่ค่ะเขาแน่มีมีพิรุธได้นี่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เบมเอาพ่อยมาเบิ่ง เขาจะเอาพ่อยห่อเนาะทุกคนเนาะ
เอาปล่อย
<laughs> มันโมแมนแล้วโอ้ยนี่พ่อยนี่เอ้ยเรียกว่าสิไปจูงแคนเอาน้องพ่อยมานี่เนาะทุกคนเฮาสิห่อใช่นี่เนาะ ทอดไข่นี่พี่น้องป้านี่
ตับไตใส่พุงมาได้ไงใช่ไหม
ตับไตก็ใส่เบิดเลยเด้ เบิ่ง โอ้ย หกกะลีเนาะมานี่เต็ม ว่ามันไก่สิชุกบ่มันนี่เนาะเออเออเป็นนี่แหละ พันเบิ้ง พันเบิ้ง
ของหอม
เออจักจังหอมปะ
ดูดดูดดูดได้บ่
หาหอมบ่ โอ้เห็นเวียกเมื่อยบ่เสี่ยว
เมื่อยได้
โอ้เมื่อยเนาะพอดี
เอาหัวหน้าเมานะ
สร้างหำเมาเนาะเพิ่นมาตั้งแต่สวรรณเขตพู้นแหละเออ
เมื่อยอยุแต่หัวหน้าพัด มีแต่เล็งกับเล็ง
หัวหน้าเล่งลายเนาะ
ร้อยเศร้า
หัวหน้าก็ลอยเศร้าเนาะเออรถแลนได้แต่ลอยสิบไปแลนลอยเศร้ามันก็โอ้ยหมดแล้วเนาะสเตอร์เฮียนหมด เอาจับไปกูในกูว่านี่ฮะ
ขัดจักษะนะฮะ
ลูกเมียหน่อยอันนี้แล้วทุกคนลูกเมียหน่อยเนาะพอ
แต่ก็ตัดเอาก้อนแล้วก็ฮอน
หาหาเลยครับ
ไอ้เยอะขาด
หักไปก่อน
ค่อย
หักไป หักไป
หักลอย
หักไป
หักลอย
หักลอย
หักหักเมียเมีย
เมียคนใด
ไป
ไปเป็นเมียหมักวัด
เลยลูกเมียหน่อยเนาะนี่พอคอยมีเมียสองคนนะนะเพราะว่าโอ้ แม่เพิ่นเป็นชู้กับพ่อคอยไม่โย พ่อคอยบริชนได้เนาะ
ทอดไข่อีกหอยอีกหอยอีก
พ่อคอยหล่อ ห่ออีกมั้ง
เดี๋ยว
สิซุกอยู่บ่นี่
ทอดไข่แล้วก็อบอบไก่ อบไก่
อ๋อทางนี้เฮ้ย
ไก่อบไก่อบฟาง
คือว่าอะไรเลย
เอาได้
ไก่อบเฟือง
ไก่อบเฟืองอีกอย่างนี้อบอบพ่อยเขาเนาะ
มาใส่
เอออย่าคือหอยาบาที่อย่าคือหอยาบาในหนังนะพี่น้อง
โอเคจะมาเลย
พอป่ะ พอเนาะ โอ้สิได้กินอยู่บ่นี่ทอดไข่ทั้งนั้นก็ไต้ต้น
เป็นเมนูเสริมเลย
นี่ทุกคน
ง่ายนะ
ไป
หมาบ่จักข้างในนะ
ถ้าเบิ่งตอนนะ อะไรทุกคน เพื่องพ่อ ปลาตัวสิชุกอยู่บ่มื้อนี้เนาะ โอ้ยมาพี่เป้ม เอากับไฟมา มาพี่ ปลาตัวเฮากับมาเฮ็ดงานรับจ้างเขาเนาะทาสีเนาะพี่น้องเนาะเวียกบ่มีเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดงานทาสีหลังจากที่ คนเขาแล้วมื้อนี้นะมานี่ เผาบนนี้ได้บ่ ได้บ่บนนี้ สำนี้ก็ได้นั่นนี่ เดี๋ยวมาพี่เออ
ใหม่หมดนะ
นี่ เนาะ
เออ
คือตะดาวแหละเลยพร้อมแล้วบ่ เอฟ ซี ก็ทุกคนเนาะเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ ฮะ บ่มีดอก เฮาอันหลังจากที่ เฮาคนเขาเมื่อยๆเนาะเฮาก็อยากกินไก่แบบ ไปคักๆรับจ้างทาสีมื้อนี้โอ้ยคักเลยค่อยเฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างเฮ็ดบ่
ยกเว้น
ยกเว้น ยกเว้นหยัง
ยกเว้นยังเห็นเห็น
จุได้ได้บ่นี่ได้
พอพอ
พร้อมแล้ว เอฟ ซี หันได้สะพร้อมแล้วจักนาทีว่าเปรมกะว่ามึงว่า
ประมาณสามสามสิบ
จักนาที ลุ่นน้ำกันเนาะพี่น้องมันสิสุกบ่
สี่สิบนาทีเรือนาบ่ได้กินเลยเนาะ
มันใหม่ พอ เอฟ ซี ลุ่นน้ำกันเด้อนี่ ไอ้ไม้ก็อยากกิน นี่พี่น้อง มาเด้อไอ้ไม้ มามามา ว่าจากได้เดี๋ยวนี้บ่ คืนนี้เป็นจากได้เมาบ่เจ้าบ่ <laughs> เห็นอ้ายอยู่บ่เปรม ปลาพ่อบ่สำนี่ ปลาเนาะ
มันไม่ได้ใหม่เลยฮะ
มันสิสุกบ่ว่าพี่น้อง เออเจ้าหน่อยมันใหม่นะให้มันอันนั้นก่อน ฮะ
ไปหาจัดติ้งไปหาจัดติ้ง
จัดเบง คอยขอถามเจ้าหน่อยมานี่ <laughs> คืนนี่พี่น้อง ตัวคอยว่าแป๊บเดียวเด้อเพิ่ง
จักนาที
จะไหนมา
ชั่วโมงกว่า
สุดท้ายสอดแจง
สามโมงเช้า
ปะโตไปใส่เจ้า คอยบอกเจ้าร้ายเถื่ออะไรจะไปก็บอกฮะตื่นเช้ามาหาไปคนเขางอบงอบหัน อู้เจ้านี่ไปบ้านพักได้คือผู้ชวนคอยแน่ <laughs> นี่แหละพี่น้อง เฮาก็ต้องมันบ่มีเวลาถ่ายคลิปนะ จักมือแล้วว่าบ่ได้ลงว่านเนี่ยลงเนาะมื้อนี้ก็เออนี่แหละทารุณน้ำต้นนี้แหละ ไก่ว่าไก่สุกเนาะมือวางสี่ห้ามื้อเอาเห็ดไก่อบเฟืองเนาะมื้อนี้เฮาเห็ดไก่อบฟอย <laughs> โอ้ทุกคนเฮาสิมาแนะนำสร้างเนาะสิสัมภาษณ์ว่าเพิ่นได้หับเมานี่จักมือเลยเนาะ ฮะสบายดีสร้าง
สวัสดีไอ้สบายดี
เออ จากไหนนี่เจ้านี่เดินทางมาไสเนี่ย
มาจากนครไกรสอนเจ้า
มาแต่นครไกรซ้อนเนาะเออจะมาท่าซีนี่บ่จุดประสงค์
เจ้าแม่นแหละมาทาสีนั่นแหละ
โอ้อัน <laughs> บ่ได้เอาเมียมาบ่
โอ้ยังบ่มีเมียไอ้ยังบ่มีเมีย
เออยังบ่มีโสดบ่นี่ฮะ
โดยโดย
ป้าเพิ่นโสดเนาะสร้างท่าซีเฮ็ดเบิดทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะไก่เฮ็ดไก่อันนี้ก็เป็นเนาะ
ยกเว้นเมียเขา
ท่าซีนี่จักมื้อแล้วก็
สามเดือน
หกมือนี่เจ้า
ป้ามาหับเมาบ่หรือว่า เขาจ้างรายวันนี่ฮะ
งานจ้างรายวันวะน่ะ
งานจ้างรายวันเนาะพี่น้องบ่แล้วจักเถื่อพี่น้องเอ้ยคันหับไหมอันหับไหมหับเมาแล้วแล้วปานนี้โอ้เมื่อยบ่แต่ละมื้อฮะ
โอ้กะทำงานรายวันเลยวะน่ะ
เออ ข่อยเห็นเจ้าเห็ดคือว่าค่อยๆนึงเจ้าสิเผาไก่หรือเผาข่อยนี่ฮะ
เผาไก่เผาไก่
เออเพิ่นสิเผาไก่เนาะพี่น้องเนาะ
ติดต่อหมู่เจ้าให้ก่อนหน่อยเด้อ
เอาแล้ว
แล้ว
มาเดี๋ยวได้อันนี้มาพี่ป้าลมผู้สาวโพดแลนป้าคิดว่าคิดว่าอาเจี๊ยบ
ไปบอกติดต่อหมู่เจ้าให้ก่อน
เออเนาะ กะว่าแล้วบ่ทิศนี่
แล้วท่านแน่นอนเจ้า
เออท่านยังนี่ไง
แล้วแต่บอลท่า
ท่านขึ้น
ว่าแล้วแต่บอลท่าเพียวเอ้ย
นี่นะทุกคนเขาท่าซีนี่
เชื่อมาแล้วแล้วบอลท่า
เขาว่าหับเมาเขาว่าจ้างรายวันรายกว่าเขาว่าเขามานี่เป็นเป็นเดือนเลยได้ยังบ่แล้วจักเถื่อพี่น้องเอ้ย โอ้ชาวชาวเอาซ้ำนี่แหละเจ้าโสดแล้วว่าบ่ <laughs> โสดเนาะทุกคนเนาะเออว่าแม่สมมุติว่าผู้สาวมึงอยู่นะ
กูที่ตาย
<laughs> ว่าจ้านสบายดี
สบายดีสบายดี
เอออันนี้แม่นจ้านจ้านวิชิตเนาะ
เอามาเพื่อนเอามาเพื่อนกูเนี่ย
อ้าวบ่แม่นบ่
บ่แม่นได้
จ้านยังสั่น
อันนี้วะอาจารย์กีเตือยอาจารย์กีเตือย
อืมสบ เออสบายดี เอฟ ซี น้องเบิ่ง
สบายดี เอฟ ซี น้อง akoy
เออเป็นจังไดเจ้ากี้นี่ล่มสาวบ่
แม่นแม่นลมสาว
สาวบ้านใด
สาวสาวนครไกรสอน
ปาตัวคือเอาใกล้แท้
อยู่ใกล้ๆแล้วบ่ใกล้ดอก
บ่ใกล้จังได๋นครไกรซ้อนมันใกล้แต่นี่แปดสิบลักได้
อันนี้แหละอันนี้ก็นครไกรสอนคือกัน
อ่ามีแล้วรถไปหาเขา
มีแล้ว
ช่วงโควิดเขาบ่ให้ไปได้
รถทีบบ่แม่นรถจักร
เออป้าเพิ่นป้องกันตลอดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้
คนเขาได้จักสอบมื้อนี้ปั่นเขา
โอ้มื้อนี้ปั่นบ่สาวสองสาวสอง
ป้าได้ชาวซองสอบพี่น้องเอ้ย
คืนนี้น่าจะสอบคืนนี่
คืนนี้ได้จักดอก
คืนนี้ คืนนี้ได้สี่
สี่ดอก
สี่สอบ
เออ
คนละซองคนละดอก
ไม่เล่นแล้วพ่อทุกคนท้าหลุ่นไก่อบ pherng ดีกว่า
จัดปิ้ง
มาพี่จันปิ้ง
จัดปิ้งคนละสี
ขึ้นในจักดอก
เบิ่งเบอร์เสีย
ดอกเฮ็ดนะเขารู้สึกว่าเฮ็ดปอกออกจันปิ้ง
เบิ่งเบอร์เสียเบิ่งเบอร์เสีย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เออแกะแกะ
และ
มามามา
อะไรทุกคน เขาอดทนบ่ได้นี่นะ
อยากแห้ง
อยากกินแห้งเกินผู้
ลืมว่ามันห่อน
ทอดไข่เนาะ บ่สมกับปิ้นทั้งวันเลย
ตามด้วยทอดไข่ใส่ยังคือแสบแต่
ทอดไข่ทอดทอดไข่ใส่หม้อ ลินกอโลบ่ต้องลินมันดอก เนาะ
เอาละบ้านนี้
ลุ้นเบิ้ง ลุ้นนำกัน ปาโต
บ่ทุกบ่ทุกบ่ทุก
เฮ้ย
ยังบ่ได้ห่อ
สุกสุก สุกนาชูเสือกูนี่นะ
มาล้างหุ่นขาว
ยัง
ลองเบิ่งก่อนโอ้ ห่อไหมเฮากะ สุกบ่เป็น
ยัง
ยัง
ชุกมีบุยุ
สุกได้มันเป็นแบบนี้ได้เฮ้ยมึงเบิ่งโลดมึงปาดโลดบ่เสือ
มีดปาดเบิ้งไอ้ผู้กัน
เออเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ทางไหนคุณยังไม่ทุกคน
ปลาสุกแล้วนะ
เบิ้งเนี่ยบ่เสือบ่
ปาดโลดบ่เสือฮะ
อืม มืออย่าอย่าเลย
เออเออ
ให้น้องซีมเอง
เออเออ
บ่เอา
โอ้ไปเบิ่งมือมึงฮะนะ สุกแล้ว สุกเว้ย
มาพี่สี่สี่มาพี่
เอาเลย
ชิมดู
เอาไป
นี่ซุกนี่ซุกนี่
อืม อืม สุกแล้ว ปลาเอาออกไปโต้ดูเบบเอาเอาน้ำมาเอาจานมา
นี่นี่นี่
อืมอืม กูซึกว่าได้มันนี่ทาสีมันมือ
เมื่อย
เออ หักไพ่ <laughs> หักไพ่ผัด
อายุอีก
ตอบได้ไหม สาวสาวบริคำไส้บอหรือสาวอัน
โอเค
ท่าแขก
คือรับละ แขกครับแขกื
อ ม
นับก่อนนับก่อน
อันนี้พี่น้องอันนี้ลูกสู้เนาะ
เป็นตาบันงานบ่
ปลาเบิ้งไปเอาออกมาเป็นโต้เบิ้ง เอ้ยสุกเรื่องเต็มอยู่เห็นบ่ ผ่านซัวบ่สุกบ้าบ่
ป้าหัวใหม่
อืมไปผักเพิ่ม
มาเด้อตัวนี้ ตัวใส่
เฮ้ยมือฮะ
ยุ่งกันแล้ว
มือหายุ่มโหลดเป็นผักดีๆงามๆมา สีสัมผัสนี่เนาะ อันนี้ลูกอันนี้ลูกลูกสู้เนาะทุกคน อันนี้พอคอยเพิ่นแม่เพิ่นพัดว่ามักพอคอยเนาะสวงนะพอคอยเป็นบ่าวรอได้เนาะ แม่นบ่อย่าปฏิเสธ อันนั้นลูกอันนั้นลูกไม่น้อยอยู่แล้วนี่หักไผไอ้ตู่ หักไผ หักสาวลอย โสดเมื่อเนาะพี่น้องเนาะแถวนี้อืมมีแต่สร้างทาซีบ่ได้นี่ได้ จัดปิง มีแฟนแล้วไปใส่คืนนี่ <laughs> เขาไม่อยากจูดนะผู้นี้บ่ได้เรื่องนี่จะได้จะกินข้าวบ่อิ่มมาทุกคนผู้นี้เพิ่นแบบ เพิ่นคนแบบนิ่มๆนะเพิ่นบ่เคยไปใช้กลางคืนคำมาเนาะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่
นิ่ง นิ่งนอน
นอนเนาะ นอนใช้นอนเฮือน
นอนนอก
มากินข้าวนำกันเด้อ
นอนนอกเฮือน
ตำหุงจนสิเบิดแล้วมาแต่พ่อไอ้เว้ย เอาไว้กูกินแน่นี่อีหยังอันนี้สิ
นอนแบบสิ
ปลาตัวไม่แต่สร้างบ่ได้นี่ได้ อันนี้แม่นสร้างอัน เขาเอิ้นยังเว้ยอันอันติดกะโหลกเออยาแนวเนาะยาแนวเนาะสร้างสร้างตัวนี้แม่นสร้างท่าซีเนาะตัวนั้นแม่น ผู้หับเมาเนาะรายใหญ่ได้หั่นนะ
แมนแมน
หับเมาบ่หรือว่าถ้าวันละวันละสามสิบ
รายวัน
เออมามา ก็เบิ่งไป บักอันนี้ก็กินคนเดียวหักอะไร
นั่งอะไรกิน
เออเออเออ ปลาตัวสุกเลย เออเบิ้งผักมานี่กิน
บอลเอิร์กมันนี่มันจะไปชม
อืมดิมนี่มา
มาเข้าหอลายบทจังเนาะ
พ่ออะไร
เอาไม่ไม่คนซุก
เบิ้งซิมก็ได้เว้ย อ่ะยิงจับไปกูหน่อยกว่า นี่ อืม นี่ได้พี่ได้ นี่นี่ เห็นบ่เว้ยโฟกัสอยู่จับหน้าจอฮะ อืม กินไปได้เว้ย เอาเข้าจูดแล้วจัดปิงเช่าแล้วกินข้าวนี่
ยากดูสิ
อืม
คืนนี้ตั้งหนัก ถ้าหมูป่าเลย
อย่าไปจูดเหล้าแม่
ลูกกูเห็น
อืม แสบเร็ว
สู่ยากน้ำเหมือนปิวเลย เอาเก็บนะจะได้
แสบเลยเว้ย ไผ่เอือบเลย
แล้วเชฟไปแล้วเชฟกระทะเล็ก
เพิ่มบอกล้า
เออเออ
บอกล้าว่าเอานะทุกคน ยันเขาจูด เขาจูดแล้วเจ็บหัวจับตับเอิบ นั่นบอก อะไรทุกคน กูแหงก่อน เบื้องแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจฮะเนาะ พ่อและมึงบ่ต้องเข้า มาหอกันในเฮาสิปิดคลิปเพียงตรงนี้เนาะเพราะว่ามันดึกดื่นแล้วเนาะหิวข้าว อยากเข้าบ่ อะไร อืม
อย่าเขา ทำไม
อืมลูกสู้ลูกเมียน้อย อันนั้นลูกพ่อคอยเก็บมาเลี้ยง <laughs> บ๊ายบาย
เจ็บเจ็บใส่ขนาด